สามารถแบบคอมเมนต์ใต้คลิปแบบเล่าให้ฟังได้นะแบบมีประวัติกับซองตัวนี้เออแบบเป็นซองปามาเถอะแค่นั้นเองโอ้โหมาซะดีๆอืมนี่นะครับผมจะมาเล่น m หนึ่งแปดเจ็ด นะครับตัวถาวรนั่นเองหรือซองควงถาวรนั่นเองนะครับซึ่งมันมีอยู่แค่สามกระบอกเนาะปัจจุบันมันมีแค่สามกระบอกที่มันถาวรนะครับก็นี่เลยนะครับนี่นี่ครับสามตัวนี้เลยนะเออคือสองตัวเนี้ยตอนที่มันเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันก็เข้ามาในช่วงระยะเวลาใกล้ๆมาแหละก็คือเข้ามาตอนนี้ในช่วงค่าย ซี ทู เลยนะครับสองตัวนี้นะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้สีฟ้าเนี่ย Cyberpunk เนี่ยนะครับเออ basic เนี่ยตัวเนี้ยคือมันเข้ามาค่ายปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งมันมาตอนนั้นเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมผมจะขึ้นรูปให้ดูหรือไม่ก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองเนาะเคยทำคลิปให้ดูนะครับคือตอนนั้นเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็ใช้ cash ในการซื้อถาวรนะครับเจ้าตัวนี้ก็ใช้ cash ในการซื้อถาวรเหมือนกันนะตอนที่มันลงคลังมาตอนช่วงแรกๆก็ให้ ซี ทู เนาะลงมาแป๊บหนึ่งครับลงมาแป๊บหนึ่งแต่ตัวนี้นะครับก็นะง่ายๆเลยตอนแรกเนี่ยตอนที่มันลงคลังมาค่ายเอ่อตอน เอ ซี ทู แหละนะครับคือตอนแรกจำนวนกระสุนมันแค่หกนัดนะตัวนี้มันแค่หกนัดนะครับและมันใช้ point ในการซื้อใช้ฉายาในการซื้อด้วยนะครับผมก็คือใช้เงินในเกมเนี่ยแหละซื้อนะครับสายฟรีก็ถูกใจสิ่งนี้นะครับแต่ตอนนั้นมันแค่หกนัดไงแล้วเอ่อช่วงหลังๆมาเนี่ยช่วงใกล้ๆปัจจุบันเนี่ยเขาก็ปรับจากหกนัดให้เป็นแปดนัดครับอ่าแต่ก็ตามนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นเลยละกันนะครับแต่ก็อยากจะถามท่านผู้ชมเหมือนกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบซองตัวไหนมากที่สุดนะครับในบรรดาสามกระบอกนี้นะครับเออสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบเจ้าซอง m หนึ่งแปดเจ็ด ตัวนี้มากเลยนะครับ m หนึ่งแปดเจ็ด sl นั่นเองนะครับผมนะผมชอบที่สุดและมันเป็นซองที่ทำให้ผมเล่น PB <laughs> นะมันทำมันเป็นซองที่ทำให้ผมเล่น PB ครั้งแรกเลยนะครับเออแล้วท่านผู้ชมเนี่ยชอบซองตัวไหนนะครับก็นะคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะเริ่มซองตัวนี้เป็นซองตัวที่หนึ่งเลยละกันนะครับอ่าจะเริ่มซองตัวนี้เป็นซองที่หนึ่งเลยละกันเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วผมจะไปยิงให้ท่านผู้ชมดูในเกมนะครับไปเอาละมาซองควงขาวนะครับนี่นะแถวบ้านผมในช่วงแบบแบบว่าช่วงสมัยร้านเกมผมเรียกเจ้าซองตัวนี้ว่าซองควงขาวนะนะท่านผู้ชมก็คงจะเรียกกันใช่ไหม <laughs> เออบางคนก็เรียกซองควงนมเนาะบางคนก็เรียกเอ่อแบบว่ายังไงล่ะมันซองเงินบ้างอะไรบ้างนะแต่ละคนก็มีชื่อแบบว่าเรียกกันนะครับ <laughs> เฮ้ยบ้าบอที่สุดทำไมฉันสับไม่ได้เมื่อกี้ทำไมฉันเอาเอาเฮ้ยกูยิงไม่โดนบ้าบอที่สุดนะครับขอโทษด้วยละกันนะคนดูมันเป็นตาแรกของผมนั่นเองอืม เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ลั่นละเดี๋ยวมันก็ลั่นละอืมนะครับ ก็ เนาะซองตัวนี้นะครับ แบบว่าบางคนแบบสามารถแบบคอมเมนต์ใต้คลิปแบบเล่าให้ฟังได้นะแบบมีประวัติกับซองตัวนี้เออแบบ เป็นซองที่แบบว่าไปงานเกมเนาะไปงานเกมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไปซื้อมาครั้งแรกอะไรอย่างนี้เออในช่วง ตอนที่แบบ ตอนที่แบบคุณเล่น PB ครั้งแรกคุณก็อาจจะแบบมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะเอออาจจะมีประสบการณ์อะไรอย่างงี้กูโดนยิงเลยสำหรับผมเนี่ยผมเห็นเจ้าซองตัวนี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยนะฮะก็แบบว่าผมเห็นเพื่อนแบบว่า กำลังแบบเปิดกระเป๋าสัมภาระก็คือเปิดคลังตัวเองดูปืนซ่อมปืนตัวเองอยู่ไงเออผมเห็นอีกซองตัวหนึ่งนะครับเป็นซอง แปดนัดเหมือนกันนะฮะแต่มันไม่ถาวรนะมันเก่ามันเป็นซองเก่าๆนะถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะเออ ถ้าผมไม่ลืมผมก็ถามว่าเอ๊ะปืนนี้มันคือปืนอะไรนะครับ เพื่อนผมก็บอกว่ามันคือซองควงอะไรอย่างนี้ไงเออเพื่อนผมก็เล่นให้ดูนะแต่เล่นเป็นตัวนี้แหละตัวซองที่ผมถืออยู่นี่แหละผมเห็นว่ามันเท่ดีผมก็เลยมาเล่น PB เนี่ยแหละครับ <laughs> นะนี่คือประสบการณ์ของผมเลยนะครับ นี่คือประสบการณ์ตอนที่ผมเล่น PB ครั้งแรกนะครับสาเหตุ สาเหตุแบบว่ามีมีสาเหตุอะไรที่ทำให้ผมมาเล่น PB นั่นเองนะครับ จัดไป โอ้ย โอ้ยโอ้ตัวกระพริบอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ถือว่ามาคุยกันเล่นๆแล้วกันแม่งกูเจอ เอส ซี ยิงระยะไกลครับยิงแบบบุมบัมบุมบัมกันเลยทีเดียวนะครับ รุนแรงเหลือเกินนะเฮ้ย อืมอืม เฮ้ยไม่นะ โอ้โห ก็แรงนิดนึง <laughs> ยิงมานิดเดียว ก็แรงอยู่ประมาณนึงแมทคิว ปามาเรื่อยๆแล้วเปิดอ่ะ โอ้ พอปั๊มยาปุ๊บแล้วพวกพี่แกนี่คือแบบเดินมาเลยนะ เออ แม่งเดินมาเลย อืม อืม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว โอ้ตัวพีบอ่ะ <laughs> ก็ตัวกับผีป่ะ เออคุณก็เล่นได้ป่ะผมก็มีนะเว้ยธนูอ่ะอย่า โอ้โหแม่งไม่โดนด้วย จบ ปาระเบิดเข้าไปครับปาระเบิดเข้าไปอยู่ในบ้านเหรอ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะจะงัดธนูบอมเหรอครับผมถามจริงคุณจะงัดธนูบอมกับผมเหรอนี่ไง <laughs> ทำไมคุณก็ไม่ได้มีคนเดียวนะ ทำไมฮะผมทำไมฮะ <laughs> เออจะเอาหรือเปล่าล่ะเห็นไหมมีมีคนออกห้องไปเลยนะ แป๊บนึงนะ มันมีตัวมันมีตัวแจม โอ้โหยังไม่โดนว่ะแป๊บนึง กดกดเมาส์ไม่ลงกดเมาส์ไม่ลง <laughs> กดเมาส์ไม่ลงทีมกูอยู่ในบ้านหมดเลย เรียบร้อย เรียบร้อยอืม อืม อยู่ในบ้านกันหรอหนุกป้าอยู่ในบ้านอ่ะหนุกเปล่า เฮ้ยจะโดนเหลาอ่ะจะโดนเหลาอ่ะ โอ้โห ผมนี่โดนฝั่งแดงลุมเลยเมื่อกี้ เกินไปหรือเปล่า ถามแค่พวกคุณเกินไปหรือเปล่ามาตอนที่ซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ W ตัวนี้นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยคือ มันแบบว่า มันแค่หกนัดเนาะแล้วตอนนี้มันปรับเป็นแปดนัดนะครับ มามันมันแน่นอนครับ เอาละครับมาเปลี่ยนซองไม่พอมันต้องเปลี่ยนด่านด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเอา นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเอานะเอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขอปั๊มยาก่อนละกันขอปั๊มยาก่อนละกัน <laughs> จะมาลอยกันแบบนี้มันไม่ได้ปะเอออุ้ยนัดเดียวครับตัวเลือดร้อยไม่ต้องห่วงนะครับ จัดให้แบบแน่นๆอืมจัดให้แบบแน่นๆนะครับโอ้โหตัวกลมๆแบบนี้ชอบผมนี่ชอบเลยเรียบร้อย อะไรเด้ง เรียบร้อยครับ โอ้โหเควัน ยิงโดนนิดเดียวเอ้ย มาจริงระเบิด อี แม่งเอ้ย โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่เออมาเด้มาเด้ ตัวข้างๆตัวข้างๆ ตำแหน่งมีตัวยิงฟรีว่ะมีตัวยิงฟรีว่ะเล่นของเกียร์ได้ไหมเนี่ย ทำคลิปปะเนี่ยถามใครเนี่ยนายไม่ระบุชื่อ ต้องระบุชื่อเลยนะ ไม่ใช่อะไรคนดูเผื่อเขาไม่ได้ถามผมไงเห็นป่ะเขายังถามยังมีคนถามเลยว่าใครอ่ะเออ เออนายหมายถึงใครอ่ะอยู่ๆนายก็พิมพ์แบบเนี้ย ผมไม่ได้อะไรหรอกบางทีแบบว่าเฮ้ยอาจจะมีคนที่ทำ YouTube แบบเล่น PB โอ้ตาซองควงไงเอออาจจะแบบอาจจะ stream อยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้กวนตีนนะแต่แบบ เผื่อเขาถามพี่คนไง <laughs> เวลาผมตอบผมจะได้ไม่ต้องหน้าแตก <laughs> โอเคครับเมื่อกี้เขาระบุชื่อแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขออนุญาตเล่นก่อนแป๊บหนึ่ง ว้าหลับจะได้แอคว่ะแอคเลยครับ <laughs> เออเราตอบแค่นี้พอแล้วกันนะครับตอบแค่นี้พอแล้วกันในเมื่อคุณพิมพ์มาอย่างนี้แล้ว <laughs> แอคเลยครับ เฮ้ยระเบิด อื้อหือ แม่ง ใครที่อยากจะคิดแบบว่าเข้ามาเล่นกับผมในเกมแล้วแบบว่าเฮ้ยอยากจะหาวิธีฆ่าผมง่ายๆแบบนิ่มๆแบบไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายคุณแค่ปาระเบิดไปเลยครับผมพูดจริง เค สี่ร้อย ปามาเถอะแค่นั้นเอง คุณปามาเถอะจริงๆ เค สี่ร้อย ง่ายๆง่ายๆแบบนิ่มๆของแบบเมื่อกี้เห็นอะไรปืนหรือเปล่าหรืออะไรปะ ปามาเลยครับ เค สี่ร้อย ครับ ฆ่าผมได้แน่นอนจริงๆ นี่ไม่โดนมาเฮ้ย <laughs> อันเนี้ยโดนแน่นอนอันเนี้ยโดนอะ ใครปาระเบิดมา เอาใครดีล่ะ ฉันไปไหนดีฉันรู้สึกว่าฉันไม่ปลอดภัยเลย ไม่ ไม่อ่า ผมโดนตัวบนซอยเมื่อกี้ ตัวบนแม่งรอซอย อืม อืม ปาระเบิดไปก่อน เดี๋ยวตัวบนต้องมาแน่นอนเลยเนี่ยรอรอเลย ตัวบนไม่ได้กลัวตัวล่างก่อนละกัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเนี้ย เฮ้ย ถ้ายิงอีกนัดเนี่ยอาจจะยิงได้ก็ได้แล้วเว้ยเมื่อกี้เออ อ่ะเรามาต่อที่ซอง Cyberpunk Basic ตัวนี้กันนะครับก็มันก็เข้ามาค่ายปัจจุบันนี่แหละก็น่าจะประมาณปีที่แล้วเนาะเออมันก็ไม่ PB เซเปโตเปิดมากี่ปีแล้วนะกำลังจะเข้าปีที่สองแล้วหรือเปล่าผมลืมแล้ว <laughs> อันนี้ลืมจริงนะครับมาเราไปเล่นกันอันนี้ด่านเดิมนะครับไม่ใช่ห้องเดิมนะ เอออุ๊ย จัดให้จัดให้ยิงทะลุไปเลยอืมอืมเออสับเบ้าเออสับเบ้าอีกกูอืมอ่ะจัดไปเฮ้ยโอ้โหอะไรบึ้มบึ้มเมื่อกี้ลบเออไป <laughs> ไม่ไม่เอาไม่เอาเออเอาเพื่อนดีกว่า <laughs> ตกใจจุกใจนะเห็นเงาเห็นอะไรแวบๆมาใกล้ๆนะครับก็ต้องระวังระแวงกันไปก่อนนะเออ เอา อะไรอืมมาใกล้ๆแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย จ่าเอข้างหน้ามีศัตรูหรือเปล่า มีใครกำลังขึ้นอืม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 รู้อ่ะมีคนรู้ มีคนรู้ว่าเราบุกมาอย่างนั้นเหรอ ฮะ อยู่ไหนกันล่ะ <laughs> สะกิดไปหนึ่งทีเปลี่ยนตำแหน่งเลยนะครับ เฮ้ยโอ้โหถือธนูแบบนี้กูไม่ปลอดภัยละ ปาละกูปาละปิ้ว <laughs> เล่นได้เพราะว่าของเกียนเฮ้ยผมลืมโอ้โห หน้ากู สะเทือนเลย มีไหมเนี่ยตรงเนี้ยไปละ ไปละอ่ะไปเลยอ่ะ เออจะกด F กลับมาอีกรอบทำไมเนี่ย โอ้โหหน้าสะเทือนเลย โอ้กูเห็นแล้วกูสงสาร อืม ไอ้ชาติอยู่ตรงนี้ เฮ้ยหน้าเด้งว่ะโอ้โหชอบเฮ้ย ทำไมทำอย่างเงี้ยฮะอืม <laughs> ไม่ทำอย่างเงี้ยเฮ้ยเออ ไม่คุณทำอย่างงี้อ่ะ ผมหล่อแป๊บนึงไม่ได้เหรอ เดี๋ยวดูก่อนดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนในบ้านแม่งยิงว่ะ คนในบ้านแม่งยิง ปาระเบิดไปเลยเช็คปลอดภัย <laughs> เออเช็คความปลอดภัยปาระเบิดเช็คไปก่อน โอ้แตกผมชอบพี่มากครับพี่จ๊ะ พิมพ์ชื่อก็พิมพ์ผิด ปั่นหรือไงวะฮะเฮ้ย ธนูกูไม่นะ พี่จ๊ะเนี่ยจะตอบดีไหมเนี่ย หงุดหงิดใจมากเลยว่ะ หงุดหงิดใจมากเลยอะมาบอกอะไรตรงนี้ <laughs> บ้าเหรอมาบอก <laughs> เฮ้ยโอ้โห อย่าบอกนะว่าที่เขาบอกชอบนั้น <laughs> เฮ้ยนายใจเกเรอย่างนั้นเหรอ ใจเกเรอย่างนั้นเหรอ ใจเกเร นี่นายก็ชอบตูดอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอานี่ไปเอากระสุนลูกซองของฉันไป ปาไปก่อน <laughs> ไม่เอาอย่าอยู่ที่เดิมจริงๆ แม่งไม่โผล่วะ เออ ทีเจ็ดอีกแล้วไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยเอ้าโดดลงมาล่างทำไมเนี่ยเฮ้ยเกือบตาย เกือบตายอ่ะเมื่อกี้ มีคนเล่นโล่อ่ะ <laughs> มีคนเล่นโล่อ่ะเฮ้ย สบายเลยนะคนเล่นโล่แต่ว่า <laughs> แต่ว่า <laughs> เล่นโล่ ปาระเบิดมาอีกแล้วเบื่อว่ะ เล่นโล่หรอเล่นโล่หรอ โอ้โห headshot คู่อ่ะ headshot คู่อ่ะ headshot you know อ่ะ headshot you know สกิดไปหนึ่งที <laughs> สกิดไปหนึ่งที เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังวะ ฝ่ายน้ำเงินอยู่ไหนหมด ออกมาซะดีๆ อืมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้วชิบหาย หลบหลบหลบ เจ็บ เจ็บแล้วอ่ะตัวนั้นน่ะ เฮ้ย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  มีคนจะเล่นของเกียนใส่ผมเนี่ย <laughs> อะไรวะอะ <laughs> ปิ้ว เฮ้ยอะไร อ้าวโล่มันไม่ได้กันหลังนะครับโล่มันไม่ได้กันหลังนะครับ เอ๊ะ อืมโล่มันไม่ได้กันหลังเด้อโล่มันไม่ได้กันหลังเด้อ <laughs> หลังแตกไปเด้อ เจ๋อ เนี่ยแหละมันเป็นวิธีการสู้กับโล่นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เออผมบอกไว้ก่อนนะเวลาใครเจอโล่นะครับก็ มันถ้าไม่มีพวกระเบิดอะไรเงี้ยมันก็จะเล่นยากใช่ไหม แนะนำนะครับหาจุดหลอยหรือหาแบบว่าจุดแบบว่าไปยิงข้างหลังเขาให้ได้แค่นั้นก็พอหรือยิงถ้าถ้าพูดกันตามตรงถ้าตีนโผล่ก็ ยิงตีนให้ได้ก็พอนะครับจริงๆตีนมันอาจจะยิงหนึ่งนัดไม่ตายแต่ถ้าหลอยได้ก็นั่นแหละมันเป็นวิธีเดียวที่แบบจะยิงหนึ่งนัดชัวร์แน่นอนนะครับ มาอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะผมแล้วท่านผู้ชมชอบซองควงตัวไหนก็ คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.